กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคน ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ มื้อนี้ยายดาวก็อยากสิมากราบขอบพระคุณทุกคน ที่ติดตามยายดาวแล้วก็ อยู่เคียงข้างยายดาวมาตลอดนะคะ ไหว้แล้วไหว้อีกจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ยายดาวนะคะ บ่ว่าสิเป็นด้านกดติดตาม ด้านคอมเมนต์มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้า มามาจ้าพี่น้องมาฟังกันหลายๆจ้าพากันมาฟังกันหลายๆหิบมา หิบมาพี่น้อง <laughs> เทิงหิวข้าวไปเทิงกะ จังได๋ กะสิมาเว้าเรื่องราวให้พี่น้องฟังซะก่อนจ้า น้องนุ่งสุขูสุคนยิ่งเฉพาะสายฝอนะคะเด้อ สิเดินทางสายฝอต้องเตรียมอกเตรียมใจนะคะ มาฟังพี่ดาวเล่าเรื่องนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่าพี่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆ ที่สิมาเดินสายฝอนะคะ มาฟัง ยายดาวเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ คลิปนี้สิเป็นคลิป ที่ว่า หลังจากยายดาวขายทรัพย์สินขายรถขายหยังหมดทุกอย่างแล้วค่ะยายดาวต้อง กลายมาเป็น คนยากไร้ในต่างแดนนะคะ <laughs> ต้องกลายเป็นคน ทุกข์ยากอนาถา อยู่ในต่างแดน โดยบ่ได้บอกกล่าวให้ญาติทั้งเมืองไทยรู้เลยค่ะ มาฟังเรื่องเล่ายายดาวเด้อค่ะเด้อเราผิดๆถูกๆยายดาวหิวข้าวหลายก็ขอโทษขออภัยจ้ะ ยายดาวบ่แม่นซุปเปอร์สตาร์ <laughs> ที่สิเว้าคล่องเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายดาวสิมาพาพี่น้องเฮ็ด กล้วยบวชชีเนาะค่ะเนาะกล้วยหอม กล้วยหอมกล้วยบวชชี กล้วยบวชชี ใส่มันแก้วพี่น้องจ้าใส่มันแก้ว แล้วก็ ในบางส่วนกล้วยยายดาวกะหักไว้แล้วจ้ะ <laughs> บ่อยากพาพี่น้องเฮ็ดหลายย้านพวกเจ้าเมื่อย <laughs> ให้พวกเจ้านั่งฟังยายดาวก็พอแล้วจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมบอกพี่น้องว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยุดข่อยก็เลยมีเวลาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้สู่พี่น้องกิน มื้อนี้มันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะอากาศดีดีค่ะ อากาศอยู่ที่ 12 ถึง 14 องศานะคะ ข้างนอกก็มีแดดมีหยังดีดีจ้ะ ไปเบิ่งแดดเบิ่งอากาศข้างนอกเลยค่ะมื้อนี้ว่าอากาศสวีเดนเป็นแนวใดจ้ะพี่น้องจ้า ข่อยสิเอาเรื่องราวของข่อยมาให้พวกเจ้าฟังพี่น้อง เป็นหยังข่อยถึงเอิ้นชื่อเจ้าของว่าเป็นคนยากไร้ในต่างแดนบัดติว่า ยายดาวต้อง อยู่กับกรมสงเคราะห์เขานะคะ ต้องอยู่กับกรมสงเคราะห์ เพราะว่าสามีป่วยแล้วก็บ่สามารถเฮ็ดงานได้ สามีฝรั่งเพิ่นเฮ็ดงานเสียภาษีไว้หลาย ยามตกทุกข์ได้ยาก ทางรัฐบาลเพิ่นก็สิเข้ามาซอยจ้ะแต่ก็เพิ่นก็ซอยไว้บ่หลายดอกเพิ่นซอยเฮามาพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้อยู่รอดไปมื้อๆนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าก็สิบ่ซอยเฮาตลอดไป เพราะว่าหยังคันซอยหลายๆจั่งซี้นะคะทุกคนก็สิหาเรื่องออดแอดตกงานแล้วก็ขอกินเงินแหมค่ะ เพิ่นก็ซอยซอยซอยถ้าแม่นเฮาตกงานซื่อๆเพิ่นบ่ซอยได้ดีเด้ค่ะอันนี้พ่อใหญ่เลาป่วยอีหลี ป่วยแบบว่า เป็นโรคที่มันอันตรายไหมค่ะพี่น้อง อันตรายถึงกับชีวิตนะคะคือแบบว่าใบรับรองแพทย์ออกมาแล้วว่า พ่อใหญ่สมควรที่สิได้หยุดงานแล้วก็ต้อง เป็นคนป่วยไปสักระยะ ค่ะ ยายดาวก็เลยพลอย เป็นคนรับใช้พ่อใหญ่ไปในโตไหมคะ ยายดาวเลยพลอยเป็นคนรับใช้ของพ่อใหญ่ไปในโต เพราะว่าเลาป่วยเลาไปเฮ็ดหยังบ่ได้ ขณะที่เฮาอยู่กับกรมประชาสงเคราะห์นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ประกันสังคมบ้านเฮาก็เอิ้นกรมประชาสงเคราะห์เนาะ ระหว่างที่อยู่กับเขานี่ค่ะ เขาให้เฮากินให้เฮาใช้แล้ว เขาซอยเฮาทุกอย่างแล้ว เฮาสิไปเฮ็ดงานเขาก็บ่ว่าเด้ค่ะ สมมุติว่าผัวป่วยเมียไปเฮ็ดงานก็ยังได้อยู่ สมัยนั้นยายดาวบ่รู้เรื่องค่ะบ่รู้เรื่องเลย ปีนั้นเป็นปี2012แล้วค่ะ 2012 เนาะ ยายดาวก็เลยบ่อยากไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง เพราะว่าฟังเบิ่งแล้วนี่ ถ้าเฮาไปเฮ็ดงานนะคะ ถ้าเฮาไปเฮ็ดงาน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เฮาเฮ็ด มันก็ต้องไปยันเข้าธนาคาร ในเมื่อยันเข้าธนาคารแล้ว ถ้าเฮามีรายได้มาเท่าใดปั๊บ หลวงก็สิหักออกไปแม่จ้าหลวงหักออกไป ยายดาวมาคิดหน้าคิดหลังแล้วบวกลบคูณหารแล้ว ยายดาวเลยบ่ไปเฮ็ดค่ะ เลยอยู่เฝ้าสามีแบบนี้ล่ะค่ะปรนนิบัติพัดถากเลาไป เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดงาน งานอยู่สวีเดนบ่ธรรมดาเด้ค่ะ มันเมื่อยอีหลี เมื่อยยิ่งกว่างัวกว่าควาย ยายดาวมาคิดหน้าคิดหลังแล้วยายดาวเลยว่าบ่เฮ็ดดอก มีเท่าใดก็สิกินเท่านั้นกับพ่อใหญ่ข้อยว่า <laughs> ต่างเซามีแฮงไหมค่ะพี่น้อง คือแบบว่าเฮาบ่เฮ็ดงานเฮาก็มีกินจั่งซี้น่ะจ้ะติดต่างว่าเซามีแฮงซะ เพราะว่ายายดาวก็เมื่อยมาหลายแล้ว เมื่อยกับเรื่องราวต่างๆมาหลายไสสิแล่นตอนพ่อใหญ่ป่วยเข้าโรงบาลไสสิเสียอกเสียใจหลายๆอย่าง ก็เลย อยู่กับกรมประชาสงเคราะห์ต่อไป นั่นล่ะค่ะ บาดนี้ เป็นหนี้ก็เป็นหนี้เด้อค่ะ บาดนี้ช่วงนี้ เป็นหนี้อยู่เมืองไทย หนี้บ้าน หนี้ธนาคาร จากบ่เคยมีหนี้ก็มามีหนี้ขึ้นอีก เพราะว่าเฮาบ่มีงานเฮ็ด แล้วพ่อใหญ่ก็บ่ได้เฮ็ดงาน สมัยแต่กี้พ่อใหญ่เฮ็ดงานยังมีเงินส่งเด้ค่ะ ส่งบ้านได้ปีหนึ่งพี่น้องจ๋า ส่งบ้านได้ปีหนึ่ง พอพ่อใหญ่มาตกงาน โอ้บ่ได้ส่งเงินเป็นบัก 5-6 เดือนเข้า 7-8 เดือนเข้า เดือนที่ 4ที่ 5พี่น้องทางเมืองไทย ผู้เพิ่นออกเงินให้ก่อนไหมค่ะซื้อบ้านนะเพิ่นก็เที่ยวมาถามบ่ส่งเงินติบ่ส่งเงินติข้อยก็บ่กล้าบอกเพิ่นว่าพ่อใหญ่ตกงานจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็เลยบ่ได้ส่งให้เพิ่น ดีอย่างหนึ่งมันเป็นหนี้เอื้อยข้อย เพิ่นบ่มีดอกเบี้ย เพิ่นเห็นข้อยบ่ส่งเนาะ เพิ่นกะไปหาใช้หนี้ให้เด้ค่ะ ไปใช้หนี้ให้จนหมด แล้วไปปิดธนาคารให้หมดเลยจ้า นั่นล่ะ บาดนี้ ตั้งแต่นั้นมานะคะ ยายดาวในสายตาญาติพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นว่า โอ้ยเนาะ แทนที่ไปเอาผัวฝรั่งสิสะดวกสบาย สิร่ำสิรวยบ่เห็นติเขาไปเอาผัวฝรั่ง เขามาคือร่ำคือรวย เขาคือมาสำบายแท้ คำเว้าเริ่มมาได้จ้าบาดนี้จากญาติพี่น้อง คำเว้าเริ่มมา เขาไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เอ้ย เขาไปได้ผัวฝรั่ง เขาคือมาร่ำมารวยแท้ เขาได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน เขาได้ซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อให้แม่เขาว่าซั่นว่า บัดโตเด้สิกินกะเทิงยากว่าซั่น ข้อยถืกเพิ่นว่าให้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยนี่จักสิว่าแนวใด ข้อยก็มาคิด หัวอกระทมอยู่ผู้เดียว กินข้าวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ ทางเมืองไทยสิรู้บ่น้อว่าข้อยเป็นทุกข์ ตอนนั้นตัดสินใจแล้วค่ะ ตัดสินใจว่าพร้อมที่สิให้ธนาคารยึดบ้านแล้วล่ะ แต่เอื้อยเพิ่นซื้อไว้ให้ จ่ายเงินไว้ให้หมดเลย มีแต่เฮาสิไปใช้หนี้เอื้อยต่อไปจ้ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่า ยายดาว เป็นคนยากไร้ในต่างแดน ชีวิตเหมือนติดคุกค่ะช่วงนี้ ช่วงอยู่กับกรมประชาสงเคราะห์ ชีวิตยายดาวเหมือนติดคุก ไปไสก็บ่ได้ ออกนอกประเทศก็บ่ได้ ไปใช้เงินเพื่อความสนุกสนานก็บ่ได้ สิไปใช้เงินฟุ่มเฟือยก็บ่ได้ให้เขาเห็น เขาก็ต้องเห็นสลิปเงินในธนาคารว่าเฮาไปเฮ็ดอีหยัง อันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวของยายดาวเนาะค่ะเนาะ ยายดาวอาจสิเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อที่เพิ่นมีประสบการณ์ว่า มันอาจสิบ่แม่นคือเจ้าเว้าเด้อยายดาวเด้อ ก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาบอกกันมาแชร์กันนะคะ เพื่อพี่น้องเพิ่นเข้ามาฟังมาอ่านเพิ่นก็สิได้รู้นะคะ อันนี้ยายดาวคือแชร์ประสบการณ์ จากสิ่งที่ยายดาวพบเจอมานะคะ พี่น้องจ้า ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ผู้ใดคิดต่างแนวใดก็คอมเมนต์มาได้จ้าเด้อ สำหรับมาดามผู้ใดเพิ่นมีข้อคิดดีๆก็นี่ที่แตกต่างจากยายดาวเล่าให้ฟังก็มาคอมเมนต์มาแชร์กันนะคะเด้อพี่น้อง ยายดาวออกนอกประเทศก็บ่ได้ไปไสก็บ่ได้สิไปเมืองไทยก็บ่ได้สิไปละแวกแถวนี้ก็บ่ได้ เขาบ่ให้ออกไปจ้า เขาหาว่าเราไปใช้เงิน ก็เลยไปไสบ่ได้ ก็ต้องอยู่แบบคนยากไร้ บ่ต่างจากพวกอพยพหรอกค่ะ ชีวิตยายดาวช่วงนั้น แต่ว่าก็มีข้าวกินมีบ้านอยู่ อยู่บ้านหลวงค่ะ พี่น้องจ้า อยู่บ้านหลวง เรื่องราวยายดาวมันสิยาวโพด ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละจ้าพี่น้องจ้า ยายดาวสิพาพี่น้องเฮ็ดกล้วยบวชชีเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวโตนยายดาวเนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตามให้ยายดาวเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ยายดาวขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า